สิงคโปร์ปี สองพันสิบห้า นะครับในซีเกมส์
ออกมาแล้วครับ
ผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรหญิงแน่นอนครับยังไงก็ทุกวิ่งผลัดนะครับเป็นความหวังของทีมชาติไทยอยู่แล้ว
ครับ เนี่ยครับสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรนะ รับไม้ต่อแล้วก็วิ่งนะ
โอ้ของเรามาใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูผ่านโค้งนี้ก่อน โอ้ดูเหมือนส่งไม้ช้ากันนิดนึง แล้วก็ไม้สุดท้ายครับ
เราเร่งขึ้นมาแล้วนะครับไม้สุดท้ายของเรานี่เป็นจรวดเลยครับ ฉีกแล้วครับจังหวะนี้แต่เวียดนามพยายามจะแซงขึ้นมานะครับ เราได้เหรียญทองครับคุณกิติศักดิ์ครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ
โอ้โหอย่างนี้สิฮะถึงเรียกลม